สวัสดีค่ะ เอฟซี แฟนช่องบุญมาพาโชค มื้อนี้ทางช่องบุญมาพาโชคกะสิมาเป็นสื่อกลางแนวทางของเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะ เลขลาวพัฒนามื้อวันที่ 9 วันพฤหัสที่ 9 เดือนกันยายน 2564 เนาะค่ะ เลขลาวพัฒนามื้อวันจันทร์วังหนึ่งหันกะหลุดเนาะค่ะ เลขเจาะเข้าแต่เลขวิ่ง 0 เนาะค่ะ เลขเจาะเฮาให้ไว้ 12 เลขลาวก็ไปออก 02 เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิเด่นให้ตัวใด แล้วก็เลขเจาะของเพิ่นสิมีตัวใดแหน่ มาให้พี่น้องเอฟซีเฮาเบิ่ง เฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ เลขลาววันที่ 9 นี้เฮาก็เบิ่งเรียกน้ำย่อยไปก่อนเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี เฮาก็จั่งค่อยมาเบิ่งเอาเต็มๆ อยู่ช่วงท้ายของคลิปเนาะค่ะ สำหรับเลขลาวมื้อวันจันทร์ก็หลุดเนาะค่ะ มันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา ทั้งอาจารย์เพิ่นก็บ่อยากให้เลขมันหลุดดอกค่ะ อยากให้พี่น้องเอฟซีเฮาถืกกันสู่คู่สู่คน ถืกสู่มื้อเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปบ่ได้ เลขมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา พี่น้องเอฟซีก็คงสิบ่ว่าหยังเนาะค่ะ ก็มาตามอาจารย์เพิ่นไปเรื่อยๆ ค่ะ มื้อนี้ทางอาจารย์เพิ่นสิงัดเอาตัวใดมาให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่งได้ติดตามกัน เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด้อค่ะ เลขลาวมื้อนี้ก็สิมีบ่หลายคู่หลายหางดอกค่ะ พี่น้องเอฟซี เลขสามตัวก็สิมีสามคู่สามหางเนาะค่ะ เลขเจาะสองตัวก็สิมีห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ สำหรับเลขเน้นของเพิ่น เพิ่นเน้นให้แค่สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ แต่ว่าทุกตัวก็ให้เอฟซีไปกลับเอาเองเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี นี่ล่ะค่ะ คือเลขเด่นลาวมื้อวันพฤหัสที่สิฮอดนี่เนาะค่ะ ก็เด่นไว้อยู่ 2 5 8 เนาะค่ะ ตัวเพิ่นเด่นมาร์กปากกาไว้ให้ก็คือ 8 เนาะค่ะ สามตัวก็มี 248 508 158 นี่ล่ะค่ะ คือเลขสามตัว สองตัวบนล่างก็สิมี 08 98 78 68 58 มีอยู่ห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ สำหรับตัวเน้นของเพิ่นก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางค่ะ ตัวเน้นของเพิ่นก็สิมี 08 48 58 98 นี่ล่ะค่ะ คือเลขตัวเน้นของอาจารย์เพิ่นมื้อวันพฤหัสที่สิฮอดนี่เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮามักก็เก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป หรือสิเก็บไปเบิ่งใส่กันกับอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่นก็ได้เด้อค่ะ ว่าเลขเซียนอื่นเพิ่น อาจารย์อื่นเพิ่นน่ะ เพิ่นได้เด่นมาตัวใด เฮาก็สามารถเบิ่งของผู้อื่นมาใส่กันกับของอาจารย์เซียนซาอุได้เนาะค่ะ ถ้ามันเข้ากันตรงกัน เฮาก็จั่งค่อยจัด เฮาก็จั่งค่อยวิ่งเอาหนักๆ เลยเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี สำหรับเลขวิ่งของเพิ่น มันก็สิบ่หลุดดอกค่ะ บ่หลุดจักมื้อ ให้พี่น้องเอฟซีเฮาเบิ่งเอาไว้เด้อค่ะ ตามเอาไว้